ทั้งหมดกลุ่มองค์กรที่เข้ามาร่วมเนี่ยทั้งหมด 98 องค์กร มากที่สุดน่าจะมากที่สุดในประเทศไทยไม่มีองค์กรไหนจะมามากเท่ากับของตำบลบ้านคลองอีกแล้วเรื่องของสภาองค์กรชุมชนเนี่ยก็คือได้มีเวทีพูดคุยแล้วก็ไปพัฒนาเครือข่ายองค์กรที่อยู่ในตำบลเนี่ยครับองค์กรอสมองค์กรกองทุนแม่องค์กร เรื่องของสวัสดิการองค์กรเรื่องของการออมทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเอาองค์กรเนี่ยมาจดรวมกันอยู่ในตำบลแล้วเราก็จะได้พรบ 2551 เนี่ยเข้ามาปกป้องเข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเหลือยังไงครับตรงนี้เองก็ทำให้เรื่องของงานสภาเนี่ยมันสามารถที่จะลุดหน้าไปได้สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนแล้วก็มีพระราชบัญญัติ รองรับเนี่ยครับเรื่องแรกเรื่องที่สองทั้งหมดเนี่ย54 ตำบลใน104 ตำบลของจังหวัดราชบุรีก็เพียงได้แค่ครึ่งเดียวผมเป็นประธานจังหวัดด้วยประธานในเวทีในระดับจังหวัดเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการที่ยังไม่ได้เต็มเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะเดินไปแบบช้าๆแต่ว่าช้าแบบมีความเข้มแข็งให้ชุมชนเขาพร้อมก่อนพร้อมที่จะจดที่จะแจ้งแล้วท่านกำนันเนี่ยจะเป็นคนที่ รับจดแจ้งอย่างนี้ครับ นายกก็ได้นะครับแล้วก็ท่านปลัดก็ได้ถ้าท่านนายกไม่อยู่ท่านกำนันไม่อยู่ท่านปลัดได้สามารถที่จะเซ็นจดแจ้งได้เลยเนี่ยครับเรื่องของสภาเรื่องของสวัสดิการเรามีทั้งหมด3ตัว สวัสดิการตัวแรกเลยออมบุญวันละบาทตอนนี้เทศบาลตำบลบ้านคลองเป็นเจ้าภาพเราก็เป็นผู้ร่วมนะครับแล้วก็สวัสดิการจากของธนาคารออมสิน ที่นี่ครับฝากเดือนละ100แล้วได้สวัสดิการประกันชีวิตไงครับ6 ปีนะครับปีหนึ่งก็ 1,200 นะครับ5 ปี5 ปีเสร็จแล้วถ้าไม่เป็นอะไรเลยก็ได้เงินคืนให้ออมอย่างนี้ตลอดก็จะมีคนละ 6,000 บาทประมาณนั้นที่จะออมสำหรับคนที่เป็นสมาชิกออมเดือน ละ100อีกส่วนหนึ่งก็คือออมเรื่องของ กองทุนเพื่อการผลิตเนี่ยครับออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยของไทยรัฐเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาอยู่ในเป็นสมาชิกต้องมีเงินออมอย่างต่ำเดือนละ50 บาท เนี่ยครับเราก็มีเงินออมเต็มบ้านถามว่าวันนี้ทำไมบ้านบ่อมะกรูดเต็มบ้านบอกนิดนึงเงินเหลือเยอะเลยเพราะว่า ยกตัวอย่างถ้าได้ SML มา 400,000 เงินไม่เหลือสักบาทนะครับ ทำมันพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นเนี่ยครับที่สสมชที่ท่านเห็นหอกระจายข่าวปรับปรุงหมดแล้วก็มีเรื่องของสอดแทรกน้ำดื่มน้ำหยอดเหรียญไว้เพื่อให้น้ำหยอดเหรียญเนี่ยได้กำไรจากตรงนี้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าลำโพงขาดค่าเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาของ NML เองไม่ต้องไปเดือดร้อนกับใครส่วนเรื่องของหมู่บ้านเนี่ยไทยรัฐเนี่ยก็จะดูแลเรื่องของการจัดการดอกเบี้ยบอกแล้วไงครับล้านแรก 60,000 อยู่เต็มเป๊ะเลย ก็จากออมทรัพย์ของ กรุงไทยมาอีก1 ล้าน ปล่อยให้ชาวบ้านเขา1 บาทแต่เราเอามาแค่ 5.5 เหลืออีก 6.5 บาทอ้าวเป็นแสนตอนนี้เป็น120,000แล้วครับ125,000แล้วก็ได้จากล้านที่3ระยะที่3นี่อีกล้านหนึ่งก็จะได้อีก 60,000 ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็คือ 200,000 บาท นะครับใกล้ๆเคียงมากเลยกับ 200,000 บาทคือการบริหารการจัดการอย่างเดียวเราเน้นไปที่การจัดการเพราะโปร่งใสเพราะระเบียบสามารถที่จะตรวจสอบได้เงินทะลักเข้ามาจากดอกเบี้ยเนี่ยครับพัฒนาหมู่บ้านไร้ขีดจำกัดเลยไม่ต้องไปเขียนงบประมาณขอใครให้เมื่อยไปคุกเข่าอ้อนวอนขอส่วนรัฐของภาครัฐภาคเอกชนหรือโรงไฟฟ้าเราไม่เอาเรากลัวว่าเราไปขอโรงไฟฟ้าปั๊บวันหน้าเกิดโรงไฟฟ้าวงปีของมันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหนักเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไป ร้องเรียนหรือไปดำเนินการในส่วนนี้บ้างอปพลจังหวัดราชบุรีเลยไม่เอาเลยมึงจะมาให้กูแค่ไหนกูก็ไม่เอาเพราะว่ากลัวว่าวันหนึ่งประชาชนเดือดร้อนเรา
ทางอำเภอผมแล้วก็ทางตำบลผมก็กำลังพัฒนาการนะครับพัฒนาการหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่ากองทุนแม่ไม่ว่า เรื่องยาเสพติดนะครับ ที่ท่านได้พูดมาสิ่งดีๆนะครับผมก็จะเอาไป ทำพื้นที่ในตำบลพวกหลังของเราครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ร่วมทุกส่วนนะครับในตำบลโคกหล่ามนะครับ ครับก็ขอเสียง ตบมือของพี่น้องชาวตำบลโคกหล่ามให้กับท่านนายกครับ ขอบคุณครับผม ก็ท่านนายกนะครับจะมี สิ่งดีๆนะครับจะมอบให้ท่านหรือเชิญท่านนายกพูดหน่อยเนาะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้พี่น้องจากโคกหล่าม อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษประมาณ 60 ท่านครับเดินทางมาเยี่ยมพวกเราที่บ้านบ่อมะกรูดแห่งนี้ครับแล้วก็ได้มาศึกษาดูงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอสมเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดของการสร้างชุมชนเข้มแข็งแล้วก็มีเรื่องของกระบวนการชาวบ้านที่ดำเนินการแก้ไขปัญหาจนสามารถเป็นชุมชนพึ่งตนเองได้วันนี้หลายๆฝ่ายได้มาระดมกันแล้วก็มาช่วยกันหาทางออกของประเทศไทยด้วยโดยเฉพาะของบ้านบ่อมะกรูดของเทศบาลตำบลบ้านค้องกับอบต.โคกหล่ามศรีสะเกษของเราเนี่ยครับอยากฟังความคิดเห็นของท่านนายกหน่อยครับว่ามาบ้านบ่อมะกรูดแล้วมีความรู้สึกอย่างไรเห็นอะไรบ้างครับท่านนายกครับ
ครับก็ขอขอบคุณ ท่านประธานมากครับ เพราะว่าผมมาศึกษาดูงานเพราะดูรายละเอียดทางเว็บไซต์ว่า เป็นหมู่บ้าน ที่ป้องกันยาเสพติดได้ 100% แล้วก็อยากจะ มาให้ท่านแนะนำความคิดที่ได้อบรมมาเมื่อกี้นี้ท่านให้ความคิดที่ดีมากพวกกระผมชาวตำบลโคกหล่าม จะได้ ไปดัดแปลงพัฒนา ถึงไม่ได้เหมือนท่านก็ขอให้ดีขึ้นสัก30 หรือ 50% ก็ดีครับขอบคุณมากครับ
ท่านกำนันครับท่านกำนันโคกหล่ามครับ
ครับสวัสดีครับท่าน ประธานนะครับผมก็ ดีใจนะครับที่ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหล่ามนะครับก็มาได้ทีมงาน ฝ่ายปกครองในตำบลโคกหล่าม และก็ทุกท่านได้มาวันนี้ครับจะนำเอาสิ่งดีๆนะครับที่หมู่บ้านของท่านนะครับที่ทำมาเนี่ย ดีทุกอย่างนะครับพวกผมก็จะเอาตัวนี้แล้วก็จะไป ปรึกษาหารือกันแล้วก็พัฒนาในตำบลโคกหล่าม ให้ดีขึ้นนะครับในอนาคตต่อไปในข้างหน้าครับขอบคุณครับผม
ครับท่านปลัดครับ
ครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณท่านธรรมศักดิ์ ที่ได้ให้การต้อนรับเราอย่างดี คณะของเราจะได้นำสิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้นำไปปรับใช้ ในการจัดการเกี่ยวกับปัญหาในชุมชนของเรา ซึ่งการนำของท่าน เราดูแล้วดีทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นของพัฒนาชุมชน สำคัญคือการแก้ปัญหายาเสพติด ไม่ได้อย่างท่าน 100% ขอให้ได้สักเศษเสี้ยวหนึ่งก็ยังดีครับขอบคุณมากครับ
ครับในวันนี้ครับทางบ้านบ่อมะกรูดทีมงานวิทยากรโดยการนำของผมเองเนี่ยครับก็ได้นำเสนอแลกเปลี่ยนกันอย่างเผ็ดร้อนทีเดียวครับแล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งก่อนที่ทางอุทุมพรพิสัย หรืออบต.โคกหล่ามมาถึงเนี่ยครับเขาได้คิดดีพูดดีทำดีนะครับแล้วมานี่ก็มาพบคนดีแล้วมาสถานที่ดีๆแล้วต่อไปเนี่ยครับจะเป็นเรื่องของการยกย่องความดีให้กับท่านนายกท่านนายกได้อนุมัติงบประมาณให้มาเนี่ยให้พี่น้องทั้งสองฝั่งเนี่ยได้มาเจอกันเนี่ยครับถือว่าเป็นบุญคุณอันมหาศาลเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะยกมือชี้ อย่างนี้ครับแล้วก็บอกว่านายกยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ1 2 3นายกยอดเยี่ยมจริงๆครับแล้วก็ ในสิ่งสุดท้ายเลยก็คือความดีที่7คือเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีผลิตภัณฑ์ที่ดีเราทราบมาก่อนแล้วว่าโคกหล่ามเนี่ยครับเป็นนักช้อปปิ้งที่ดีที่สุดในโลกเวลาไปที่ไหนนะครับก็จะซื้อข้าวซื้อของของชุมชนไปศึกษาดูงานเนี่ยจนหมดหมู่บ้านไปเลย นะครับก็วันนี้ก็คงจะรักษาความดีนั้นหน่อยนะครับว่า ดีที่7ก็คือ พิพิธภัณฑ์ความดีรายงานสดจากบ้านบ่อมะกรูดหมู่ที่7ตำบลบ้านของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีประเทศไทยครับ